มาแล้วเนี่ย โรงพยาบาลที่ไหนมาเนี่ย ตายแล้วเหรอ รถอะไรมา
โรงพยาบาลครับของเราครับ
เรานอกจากการจราจรแล้วดูแลนักท่องเที่ยวได้ไหม ท่องเที่ยวด้วย แล้วกับความช่วยเหลือเรื่องเตรียมที่ นี่เลยนะ เราประชาสัมพันธ์พาผ่านประชาจังหวัดกันเรียบร้อยโอเคเอา นะให้กำลังใจกัน โอเค
อันนี้น่าจะถูกใจ
เอาไว้กินเอาไว้กินท่านนี้เอาไว้กินกัน โอเคมา โอเคนะโอเคมีอะไร เวลาอยู่ในพื้นที่ได้ป่ะ ระวังเรื่องของ ไป บอกพวกเราด้วยนะมีอะไรก็แค่ไปที่ตรงกัน
จุดบริการประชาชนจำนวน4นายพร้อม
ทำอะไรบ้างเรา สอมาป่ะไม่มี ไม่เรื่องจราจรมาป่ะ แล้วมีคนไปอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้เขาลองดูแล้วกันนะ มันเบิกโอทีอะไรกันนะแล้วก็เราจะได้รู้ว่ามันมาจากกรมการขนส่งทางบกใช่ไหม
ใช่ครับ ของอบจครับ
อบจป่ะ โอเคโอเค โอเคโอเค มาโอเคไหมนี่หน่อยดิมา ดูแลเรียบร้อยอันนี้เอาไป มาโอเค เอาไว้กิน เอาไว้อิ่ม
นี่ครับ
โอเคนะ เขาเริ่มทยอยเดินทางวันที่3ที่4ครับ ที่4ครับ ไปนะแล้วเอาเดินเขาออกมาไปนะ
อันนี้ครับ
คนแรกโอเคครับ สำหรับการบริการประชาชนในพื้นที่ในเรื่องของ อำนวยความสะดวกด้านการจราจรการปลอดภัยหรือการเดินทาง ต่างๆให้เกิด ความปลอดภัยในทุกๆด้านนะครับเราจะมีจุด ดำเนินการอยู่3พื้นที่นะครับพื้นที่ที่1ก็คือ หาด ชลาทัศน์ที่ผ่านมานะครับจุดที่2ก็คือ แพขนานยนต์ที่นี่นะครับจุดที่3ก็คือท่าเรือเฟอร์รี่สมุยทั้ง3พื้นที่เนี่ยหน้าที่หลักๆก็คือ ทำให้การเดินทางของประชาชนพี่น้องประชาชนในเรื่องของการ เดินทางไปมาในพื้นที่หรือกลับต่างจังหวัดภูมิลำเนามีความปลอดภัยมีความสะดวก สามารถเข้ารับบริการในเรื่องของน้ำดื่มการ ตรวจรักษาพยาบาลเบื้องต้น ในเรื่องของ พักผ่อนนะครับหากง่วงเหงาหานอนนะครับสามารถเข้ารับบริการในพื้นที่นี้ได้ครับทั้ง3จุดครับ
ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนครับ
ตั้งแต่วันที่ 29 ที่ผ่านมาถึงวันที่ 4 มกราคมครับ เราจะมีเจ้าหน้าที่ในเรื่องของเจ้าหน้าที่แพทย์ เจ้าหน้าที่สผเพื่ออำนวยความสะดวกด้านจราจร เจ้าหน้าที่ ให้การ ช่วยเหลือด้านอื่นๆเช่นน้ำดื่มในการช่วยเหลือเรื่องของขบเคี้ยวของขนมบางประการที่คิดว่ามีส่วนสนับสนุนนอกจากเราทำส่วนเดียวจะมีส่วนราชการอื่นมาร่วมให้การสนับสนุนด้วยครับปีใหม่นะครับสำหรับชาวสงขลานะครับ ขอให้ท่าน เดินทางไปกลับอย่างปลอดภัยนะครับแล้ว ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขในช่วงในวันดังกล่าวครับ